โอเคนะครับขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับวันนี้อยู่กับ ช่อง Seven call V หนึ่ง กันอีกแล้วนะวันนี้เราอยู่ในเกม Pokemon Mega Evolution สอง กันอีกแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมีภารกิจอยู่ก็คือ เราจะจบไปจบอยู่ที่ยิมสามนะครับหรือยิมไฟฟ้านะครับ แล้วตรงนี้นะครับเรายังไม่ได้จับโปเกมอนนะครับเราจะจับได้แค่หนึ่งตัวนะครับแล้วซึ่งตัวนั้นก็คือสเปียร์ครับ ผมว่า ผมว่ามันตายว่ะ เดี๋ยวเราจะปาบอลไปเลยนะครับ มีสิบสี่ลูก ครับอีกหือ ตัวเลเวลน้อยวะอันนี้ก็ได้ เฮ้ยไม่ตายว่ะ ปาเลยครับโปเกบอลครับ เฮ้ยพูดจริงดิมันไม่ใช้บอลกัน โอเคครับตอนนี้เราเหลือบอลสุดท้ายนะครับถ้าไม่ได้นะครับเราต้องฆ่าทิ้งแล้วนะครับ โอเคครับ ตาย ต่อจากนั้นเราก็จะไปที่ เมืองที่สามนั่นเองนะครับ คือเมืองไฟฟ้านะครับ โอเคเราจะฮิวโปเกมอนก่อนนะครับ เมืองไฟฟ้าจะจับโปเกมอนได้หนึ่งตัวนะครับ อ่าถ้าบอเราเข้าไปบ้านหลังนี้นะครับเราก็ จะเจอแก๊งล็อกเก็ตนะครับที่ดักอยู่นะครับ ซึ่ง มันจะให้ท่า ดิกเรามานะครับ โอเคครับนี่ครับ ตัวแรกส่งเป็น มาช็อปนะครับ ใช้ Ember ครับ แรงใช้ได้ Ember ครับ โอเคเกลเลตนะครับ แลนไอ เดียน Iron Defense นะครับไม่เหรียญครับ ต่อไปส่งนี่มานะครับ Ember ครับ Mega Metal Claw ครับ Disable นะครับ Mega Punch นะครับ โอเคครับเขาก็ให้ ดี เอ็ม ยี่สิบแปดหรือ ดี เอ็ม ดิกมานะครับ นี่นะครับ ซึ่งตัวที่เรียนได้ก็จะมีตัวเดียวนะครับก็คือ เจ้า ไอรอนของเรานั่นเองนะครับ แทน Mega Kick แล้วกันนะครับ Mega Punch ผมยังใช้อยู่นะมัน แรงใช้ได้อยู่ จากนั้นเราก็มาตรงนี้นะครับเพราะว่าแยกตรงนี้ก็มันจะอยู่ อี พี สี่นะครับ โอเคเรามาตรงนี้นะครับ เนี่ย ยิม เมืองที่สามนะครับโปเกมอนมันจับได้สองทางแต่เราจับเลือกจับได้แค่อันเดียวนะครับ โอเคนะครับมา โอเคครับส่งเป็นบัตเตอร์ฟรีนะครับ Ember ครับ ใช้ท่า Gust ครับ Ember ครับ แล้วก็เปลี่ยนโปเกมอนนำด่วนเลยนะครับเพราะว่า เราจะเปลี่ยนเป็น มินิริวนะครับ เป็นพีเจียน Thunder Wave ก่อนนะครับ จากนั้นก็ Dragon Rage ครับโป๊ะ Dragon Rage ครับ Dragon Rage ครับ โอเคคนหนึ่งก็ส่งเป็นอะไรมาครับ เป็นนกนะครับ เราก็ยิง Dragon Rage อีกปึ๊บ หนู Hyper Fang ครับ Dragon Rage นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโปเกมอนเป็นกุ้งนะครับ แล้วก็ยิง Water Gun ใส่ Bubble Beam นะครับ แต่จะเรียนท่า Bubble นะครับ โอเคนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะมาฮิวที่ พี ซี เอ็น ก่อน ส่วนโปเกมอนที่จะจับนะครับ เดี๋ยวขอดู ขอตียิมเสร็จก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะไป ตรงนี้นะครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นถ้ำมิวนะครับ ผมเคยไปจับแล้วนะครับ โอเค เอ้ย อะไรวะเนี่ย แล้วก็เลดครับ แล้วก็เลดดีครับ ปิ๊ปปี้นะครับ follow me นะครับ ถ้าที่เวลาเราเล่นแบบ Double Battle นะครับ เราใช้ท่า follow me นะครับ มันจะย้ายการโจมตีมาที่ตัวที่ใช้ท่า follow me นะครับ และ awakening นะครับ เก็บเวลกันตรงนี้กันก่อนนะครับ Dragon Rage ครับ ตายได้ไงวะเนี่ย Dragon Rage ครับ ซูแบทครับ Dragon Rage บัฟโอ้โหทวิตเตอร์โอเคครับ เป็ดเรียนท่า Bubble Beam เหมือนกันครับ อืม ไม่เรียนแล้วกันโอเค ตรงนี้จะมีลุงนะครับ มา แล้วก็เลดครับ แล้วก็เลดอีก เป็นลิซาโดออกมานะครับ เอมเบอร์โอเค ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนโปเกมอนนำนะครับ เมกะพันครับ เมกะพันครับ ผมว่าเกลเลตเวลมันอัพไวมากนะเมกะพันครับ ไฮเปอร์แฟงเมกะพันครับ เกลเลตเวลยี่สิบสองแล้วอะลองจากลิซโด โอเคนะครับสวัสดีครับลุง ไม่ใช่ลุงหรอกปู เอมเบอร์ครับ ล็อกโลครับเอมเบอร์ครับ คอยครับเอมเบอร์ครับ จากนั้นเราก็ จะมีลุงอยู่ตรงนี้นะครับมาริวนะครับธาตุแฟรี่น้ำ ส่งเป็นหมานะครับมี ability intimidate ดิก เจอดิกแล้วไม่ตายเนี่ยนะ โอ้ยมันจะเก่งเกินไปแล้ว เรียบร้อยครับ เห็ดครับ ฟูลกัต โอเคลุงนี่นะครับ ส่งเป็นคอยมาอีกแล้วนะครับเอมเบอร์ครับ ทิสโดเวลยี่สิบสี่แล้วไอดอลเรานะครับ เอริเวลยี่สิบ คอยครับ คอยเป็นเหล็กนะครับกับไฟฟ้านะครับเหล็กมันแพ้ไฟสูงนะครับ โอเคครับเกลเลตเวลยี่สิบสามนะครับ ผมว่าเก็บแค่นี้นี่พอยังวะ แค่ตรงนี้อีกนะครับ ติดเบิร์นนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ นี่นุก เดียนฟลิต โอเคผมว่าน่าจะใช้ได้แล้ว เฮ้ยตรงนี้ยังไม่ได้สู้ <coughs> ดิกครับเป็นธาตุน้ำ มีก็พันครับ ส่งเกลเลตออกมานะครับ ใช้ท่าเฮดบัต เฮดบัตครับ โอเคเราไปฮิวกันก่อนนะครับ ถ้าเราค่อยจะไปเอาคัดนะครับ ที เอ็ม ศูนย์หนึ่งหรือเปล่าคัด ไป มันก็จะเป็น ที เอ็ม แรกของเรานะครับ โอ้ยพี่เล็กนะครับอือ นี่ครับไป เราจะต้องไปสู้กับ ชิงเอรุกันก่อนนะครับเราก็เดินขึ้นข้างบนมานะครับ แล้วก็เลี้ยวตรง ขวาครับเจอชิงเอรุนะครับ ตัวแรกก็จะส่งเป็น พีเจโต เราเดินมีแค่พันครับ มันก็ใช้ท่าซ้ายนะครับ ผมมิดเลยว่ะ เอมเบอร์ครับ เอมเบอร์ครับ ตัวต่อไปผมจะส่งเป็น เกลเลตก็มาก็ได้ ธาตุน้ำใช่ไหม ล็อกบาร์ครับ ไม่ครับ ล็อกบาร์เนี่ยครับโอ้โหเธอกันเจ็บนะ โอเคครับแตกครับ มินิดิวได้ท่าสแลมนะครับ ผมจะแทนท่าวาร์ป ต่อไปผมจะส่งเป็น นี่มาครับเป็ดน้ำ โอเคเราจะใช้ท่า แอเรียเอ็ด แอเรียเอ็ด โอ้เจ็บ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  Bubble Beam ครับ Bubble Beam Disable นะครับ Water Gun ครับ โอเคแล้วเราก็ขึ้นข้างบนนะครับเราก็จะ ไอ้กัปตันเรือก็จะได้ จี เอ็ม ศูนย์หนึ่ง เอช เอ็ม คัตนะครับ จากนั้นเราจะไป ตียิมไฟฟ้ากันเลยนะครับ ปั๊บ โอเคนะครับยิมก็ไปแล้ว ยิมไฟฟ้านี่ผมเตรียมซื้อยานะครับ Person Heal ไว้เลย Paralyze Heal เลยนะครับ ผมเตรียมซื้อซื้อยาก่อน อ่าซื้อยา Paralyze Heal นะครับ โอ้โหสักสิบ โอเคแล้วก็ซื้อ Super Potion นะครับ สัก เจ็ดเป็นไง แปดดีกว่า โอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปตียิมกันเลยนะครับ มันจะติดต้นไม้ใช่ไหมครับเราต้องหาโปเกมอนที่มี ที่เรียนท่าคัดได้นะครับซึ่งผมว่าน่าจะมีนะครับก็ ไม่พ้นกุ้งปืนใหญ่ของเรานะครับ แน่นอนครับแทน Water Spout แน่นอน ให้เรียนท่า Water Pulse ไหม ตัวอะไรเรียน Water Pulse ได้วะ โหพิกซี่เรียนได้เหรอ ถ้าป้องกันตัวนั่นเนี่ย Double Slap ปอน Double Slap ไป ก็มีไอเกลเลตเรียนได้นะครับ แล้วก็จะคัดเลยนะครับ มา พิคาชูนะครับ ดิกครับ มีมีไม้นะครับ เป็ดเวลยี่สิบสองนะครับ พิคาชูอีกนะครับ พิคาชูนี่ตัวมันจะเป็นไฟฟ้านะครับมีสิทธิ์โดนไฟฟ้าสูงนี่ไงครับ เราใช้ท่ากายภาพกับมันนะครับมันจะมีสิทธิ์โดนท่าไฟฟ้าของมันสูงนะครับ เดี๋ยวใช้พาราไลฮิลก่อน ปึ๊บโอเคนะครับ ปฏิกต่อนะครับ เฮ้ยวันนี้โดนบ่อยวะ แป๊บๆโดนแป๊บๆโดนแล้วเนี่ย ต่อไปก็นี่นะครับ ไอ้เมกาเนี่ยมันบินอยู่หรือเปล่าวะโอ้โหไม่บินด้วย เกียวเลตเวียนยี่ห้านะครับเรียนทับโพสเจม ไม่ต้องใช้แล้วแท็กเกิลครับ โอเคถึงจุดตรงนี้ครับมันจะยากนิดหน่อยนะครับ อ่านะครับ เราต้องเดาไอ้อันที่สองให้ถูกนะครับอันแรกอะ ประตูแรกไม่เป็นไรนะครับประตูที่สองอะเราต้องเดาให้ถูกนะครับถ้าเดาไม่ถูกมันก็จะล็อกทั้งสองอันนะครับ อ่าเนี่ย แต่ถ้าเดาไปอยู่ตรงนี้ เห็นไหมมันก็จะล็อกนะครับ ไปเราหากันก่อนนะครับ อ่าใช่เลยครับตรงนี้ใช่ มาครับมาสู้กับ gym leader นะครับ ดิกครับ พิกาชูครับดิกครับ โอ้ยไม่ติดไฟฟ้าว่ะ ไลจูก็โดนเหมือนกันครับดิกครับ Paralyze Heal Dig เหมือนกันครับ Double ทีบ Dig ครับ นี่เป็นไงครับ เจอ Dig เก็บทุกงานครับ โอเคให้ดีเอ็มสาม Shock Wave มานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ